ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ซีรีส์ครุศาสตร์ที่รัก ณ เวลาต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่น้องเอ๋ยบ่แม่นเรื่องบังเอิญที่ได้เกี่ยวของเมืองนคร มันจากจรไปแสนไกลสายแน่นใจยังผูกหา บุญพลาซอยอยู่สรรสร้างก่อให้เป็นไป สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ณ บ้านที่แสนอบอุ่นแห่งหนึ่ง ที่มีพื้นที่ติดกับลุ่มน้ำโขง เป็นยังไงลูก เลือกได้หรือยังว่าอยากเรียนคณะอะไร หนูว่าจะเรียนครูค่ะพ่อ โอเคลูก เอาที่ลูกสบายใจเลยนะ ณ คาเฟ่แห่งหนึ่ง
เฮ้อ ลูกสาวฉันจะเรียนคณะครุศาสตร์ที่ไหนดีน้า
ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่กำลังหนักอกหนักใจในการหาที่เรียนให้ลูกสาว แต่ก็เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยครับ คุณแม่ท่านนี้ก็ได้มาพบกับเพื่อนที่เคยสนิทกันในห้องเรียน สมัยห้วงเวลาที่ผ่านมา เขาจะคุยอะไรกัน ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
อ้าว สวัสดีเจน เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจน
อ้าว สวัสดีเมย์สบายดีจ้า แล้วเมย์ล่ะ เป็นยังไงบ้าง
สบายดีจ้า อืม แล้วเจนทำงานอยู่ไหนตอนนี้ ตั้งแต่แต่งงานไปเราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจน
อ๋อ ช่วงนี้ก็ดีอยู่จ้า สามีอ่ะก็ช่วยเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อืม แล้วลูกสาวอ่ะเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าจะเข้ามหาลัยแล้วนี่
อ๋อ ใช่ใช่ จะเข้าปีนี้แหละเจน
ว้าว พอดีเลย เจนทำงานอยู่มหาวิทยาลัยนครพนม คณะครุศาสตร์
อืม อยากให้ลูกสาวเข้าเรียนพอดีเลย แนะนำเกี่ยวกับคณะครุศาสตร์ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้จ้า ก่อนอื่นเจนจะมาเล่าความเป็นมาของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนมให้ฟัง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นคณะที่จัดตั้งขึ้นตามการพิจารณาของสภามหาวิทยาลัยนครพนม ในคราวประชุมครั้งที่ แปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเห็นสมควรให้แยกออกจากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม และจัดตั้งคณะครุศาสตร์ เป็นส่วนงานภายในของมหาวิทยาลัยนครพนม ตามประกาศสภามหาวิทยาลัยนครพนม ฉบับที่ หนึ่ง ทับ สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องจัดตั้งคณะครุศาสตร์ ในส่วนที่ตั้ง คณะครุศาสตร์ ตั้งอยู่บ้านเนินสะอาด เลขที่ หนึ่งหกเจ็ด ทับหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ปรัชญา พัฒนาครู ตื่นรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำสังคม ในส่วนของวิสัยทัศน์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นสถาบันผลิต พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีคุณภาพ คุณธรรม นำสังคม เพื่อการพัฒนาชุมชน เชิงพื้นที่ของประเทศ ค่านิยมหลัก Empowerment การเสริมสร้างพลัง Dedication ความทุ่มเท ความเสียสละ Uniqueness ความมีเอกลักษณ์ อี ดี ยู บุคลากรคณะครุศาสตร์ ร่วมกันเสริมสร้างพลังด้วยความทุ่มเท เสียสละอย่างเต็มศักยภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดี มีเอกลักษณ์ความเป็นครู อัตลักษณ์ เป็นครูมืออาชีพ รอบรู้ภาษาและเทคโนโลยี มีจิตสาธารณะ พร้อมทักษะการทำงาน เอกลักษณ์คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม คณะครุศาสตร์ ร่วมสร้างสรรค์สังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยความเป็นครูมืออาชีพ และปัจจุบันคณบดีคณะครุศาสตร์ คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุมาลี ศรีพุทธรินทร์จ้า และนี่เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม
จัดทำโดยนางสาวดวงหทัยวรรณมูลล่า ห้องสองเลขที่สาม และนางสาวนฤมลพ่อขันชัย ห้องสองเลขที่ยี่สิบเจ็ด เสนอ อาจารย์ดรสุทธิลักษณ์ สวรรยาวิสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ